ชั่วโมงหลอน
สมชายแค่อยากเปลี่ยนชีวิต ด้วยการสร้างวินัยในการออกวิ่งยามเช้า แต่ใครจะรู้ว่าการวิ่งจะเปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆ แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขาต้องการ เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในความมืด สมชายลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก เขามองไปรอบๆห้องพักข้าราชการขนาดเล็กที่เพิ่งย้ายเข้ามาได้ไม่กี่วัน กล่องกระดาษหลายใบยังวางระเกะระกะอยู่มุมห้อง ไม่ต่างอะไรกับความยุ่งเหยิงในใจของเขา แกมันไม่เอาไหน ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เสียงบ่นของอดีตแฟนสาวยังก้องอยู่ในหัว คำพูดสุดท้ายก่อนที่เธอจะขอเลิกและจากไป มันกัดกินใจเขาจนต้องขอย้ายมาทำงานที่ต่างจังหวัด หวังว่าการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น สมชายลุกขึ้นจากเตียง เดินไปเปิดหน้าต่าง มองออกไปยังถนนเส้นเล็กๆ ด้านหลังศาลากลาง ความมืดยังปกคลุมไปทั่ว มีเพียงแสงไฟถนนสีส้มที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู YouTube ที่เปิดค้างไว้เมื่อคืน วิดีโอของเหล่ากูรูที่พูดถึงการสร้างวินัยให้ตัวเอง หนึ่งในนั้นคือการฝึกวิ่งมาราธอน ถ้าคุณวิ่งมาราธอนได้ คุณก็จะทำอะไรก็ได้ในชีวิต ประโยคนี้ดังก้องในหัวของเขา สมชายสวมชุดวิ่งที่เพิ่งซื้อมาใหม่ มันยังมีกลิ่นพลาสติกจางๆ เขาสูดหายใจลึก ก่อนจะก้าวออกจากห้องพักไปสู่ความมืดยามเช้าตรู่ อากาศเย็นยะเยือกกัดผิวจนขนลุก แต่เขาตั้งใจว่าจะต้องทำให้ได้ ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ใช่คนไร้ค่าอย่างที่ใครต่อใครมองเขา เป็นเวลาสามวันที่เขาพยายามฝืนตัวเองออกมาวิ่ง แม้จะได้ระยะทางไม่มาก แต่มันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น จนกระทั่งเช้าวันที่สี่ ในขณะที่เขากำลังวิ่งผ่านเส้นทางเดิม เขาได้พบกับชายชราในชุดวิ่งสีเทาที่กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่ใต้เสาไฟริมถนน วิ่งมาได้กี่วันแล้วล่ะหนุ่ม เสียงทุ้มอบอุ่นทักทายพร้อมรอยยิ้ม สมชายชะงักเล็กน้อยก่อนจะตอบ สามสี่วันครับลุง ดี แบบนี้แข็งแรง ชายชราพูดพลางยิ้ม มือใหม่นะครับ กำลังเริ่มฝึกวิ่ง ผมชื่อสมชายครับ เขากล่าวอย่างนอบน้อม ยินดีที่ได้รู้จักนะ ผมชื่อชัยอายุเจ็ดสิบสองแล้ว แถวแถวนี้ใครๆก็เรียกลุงชัย ผมวิ่งมาเกือบยี่สิบปีแล้ว มาราธอนในประเทศวิ่งมาหมดแล้วทุกรายการ ลุงชัยแนะนำตัว สมชายรู้สึกเป็นคนโชคดี ตอนนี้เขารู้สึกว่าได้อาจารย์ที่จะให้คำแนะนำเรื่องการวิ่งกับเขาได้แล้ว นี่จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาเป็นคนใหม่ที่มีวินัย และความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจ จากวันนั้นทุกเช้าตรู่เวลาตีสี่สมชายจะมาพบลุงชัยที่จุดเดิม ลุงไม่เพียงสอนเทคนิคการวิ่งเท่านั้น แต่ยังสอนการหายใจ การทรงตัว และที่สำคัญคือการอดทน การวิ่งมันเหมือนชีวิตนะ ลุงชัยมักพูดระหว่างพักหายใจ บางช่วงก็เหนื่อย บางช่วงก็ท้อ แต่ถ้าเราไม่หยุดสุดท้ายก็ถึงเส้นชัย สมชายรู้สึกว่าลุงชัยเหมือนพ่อที่ไม่เคยมี คอยให้คำแนะนำทั้งเรื่องวิ่ง และเรื่องการใช้ชีวิต เขาเล่าเรื่องการเลิกรากับแฟนให้ลุงฟัง ลุงชัยยิ้มและพูดว่าบางครั้งเราต้องวิ่งคนเดียวก่อน ถึงจะรู้ว่าตัวเองแข็งแรงแค่ไหน ทุกวันที่ผ่านไป สมชายรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น ไม่เพียงร่างกาย แต่รวมถึงจิตใจด้วย การตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เขารอคอยที่จะได้ฟังเรื่องเล่าของลุงชัย เรื่องการวิ่งมาราธอนในที่ต่างๆ เรื่องการเอาชนะขีดจำกัดของตัวเอง จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง สมชายออกจากห้องพักตามเวลานัดเช่นเคย ท้องฟ้ายังคงมืดสนิท มีเพียงแสงไฟถนนสีส้มที่ทอดยาวเป็นเส้นนำทาง แต่วันนี้มีบางอย่างผิดปกติ เสียงวิทยุสื่อสารของตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล ตามด้วยเสียงไซเรนรถพยาบาลที่ค่อยๆเงียบหายไป เมื่อเดินมาถึงสี่แยกเล็กๆหน้าตลาด สมชายเห็นกลุ่มคนมุงดูอะไรบางอย่างอยู่กลางถนน แสงไฟฉายจากมือถือหลายดวงส่องสว่างวูบวาบ เขาได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้าน
รถซิ่งมาเร็วมาก
คนวิ่งคงไม่ทันระวัง
สงสัยเมาแล้วขับ
กลิ่นคาวเลือดลอยมาตามลม ทำให้สมชายรู้สึกคลื่นไส้ เขาเห็นร่างที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวนอนนิ่งอยู่ บนพื้นรอบๆมีเศษกระจกแตกกระจายสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ที่ดูสวยงามอย่างน่าขนลุก ถนนเส้นนี้เงียบจนน่ากลัวเขาคิด ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอุบัติเหตุ ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจ เขารีบเดินผ่านไป พยายามไม่มองภาพอันน่าสยดสยองนั้น เมื่อมาถึงจุดนัดพบ ลุงชัยยืนรออยู่แล้วเช่นเคย แต่มีบางอย่างแปลกไป ร่างของลุงดูจางลงใต้แสงไฟถนน ใบหน้าที่เคยยิ้มแย้มกลับเรียบเฉย ไร้ซึ่งความอบอุ่นอย่างที่คุ้นเคย เริ่มวิ่งกันเลยไหมลุง สมชายถามทั้งที่ใจเต้นแรงผิดปกติ ลุงชัยเพียงพยักหน้าเบาๆไม่พูดอะไร วันนี้ไม่มีคำสอนชีวิต ไม่มีเรื่องเล่าสนุกๆ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งระหว่างการวิ่ง เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังแผ่วเบาผิดปกติ จนสมชายแทบไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงรองเท้าลุงชัยหรือเปล่า ความหนาวเย็นที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในอากาศที่ร้อนเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่สมชายปัดความรู้สึกแปลกๆนั้นทิ้งไป พยายามโฟกัสกับการวิ่งแทน คงเพราะเห็นอุบัติเหตุมาละมั้งถึงได้คิดมากไปเอง เขาพยายามปลอบใจตัวเอง รุ่งเช้าวันต่อมา ท้องฟ้าเริ่มมีแสงสีน้ำเงินจางๆปรากฏที่ขอบฟ้า สมชายวิ่งเคียงข้างลุงชัยมาได้สักพัก จนมาถึงทางแยกที่มีกระจกโค้งนูนติดอยู่ เขาเหลือบมองกระจกนั้นด้วยความเคยชิน แต่แล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้น ในกระจกสะท้อนไม่มีเงาของลุงชัยที่กำลังวิ่งผ่านไปอยู่เลย สมชายกระพริบตาถี่ๆหันไปมองลุงชัยที่วิ่งอยู่ข้างกาย แล้วหันกลับไปมองกระจกโค้งที่เพิ่งวิ่งผ่านมาอีกครั้ง คงตาฝาด เขาพึมพำกับตัวเอง พยายามกลบความกลัวที่กำลังก่อตัวขึ้นในอก คงเป็นเพราะแสงและสายตาที่ไม่ค่อยดีของเขาเอง แต่ความพยายามปลอบใจตัวเองต้องสะดุดลง เมื่อทั้งคู่วิ่งเข้าสู่ช่วงถนนที่มีต้นกล้วยขึ้นหนาทึบสองข้างทาง จู่ๆเสียงหมาหอนก็ดังขึ้นพร้อมกันราวกับนัดหมาย เสียงโหยหวนนั้นแหลมเสียดแก้วหู ทำเอาขนที่ต้นคอของสมชายลุกชัน หมาพวกนี้ไม่เคยหอนมาก่อน ทุกวันที่ผ่านมาพวกมันแทบไม่สนใจคนวิ่งด้วยซ้ำ ลุง ลุงชัยครับ สมชายเอ่ยเสียงสั่น ทำไมวันนี้หมามันหอนกันขนาดนี้ ลุงชัยยังคงวิ่งเงียบๆ ไม่หันมามอง เพียงแต่พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นผิดปกติ หมามันคงเห็นผีนั่นแหละ ไม่ต้องสนใจหรอก คำตอบของลุงทำเอาสมชายหน้าซีด เหงื่อเย็นผุดซึมทั่วร่าง นี่มันใกล้สว่างแล้วนะ แล้วทำไมถึงยังมีผี หรือว่า เขาไม่กล้าคิดต่อ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาวิ่ง พยายามไม่มองไปทางลุงชัยที่วิ่งอยู่ข้างๆ แม้จะรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น สมชายยืนรออยู่ที่จุดนัดพบตามปกติ แต่ไม่มีวี่แววของลุงชัย นาฬิกาบอกเวลาตีสี่ยี่สิบผ่านไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง ความกังวลเริ่มก่อตัวในอก ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ลุงชัยไม่เคยมาสายเลยสักครั้ง มีแต่จะมาก่อนเวลานัดเสียด้วยซ้ำ คงมีธุระด่วนอะไรสักอย่าง เขาพยายามปลอบใจตัวเอง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงอยู่ เขานึกถึงบทสนทนาที่เคยมีกับลุงชัย เรื่องที่บ้านของลุงอยู่ใกล้ๆวัดแถวนี้ ลองไปดูหน่อยดีกว่า สมชายตัดสินใจ เขาเริ่มเดินตามเส้นทางที่ลุงชัยเคยบอก ถนนเงียบสงัดในยามเช้าตรู่ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องแว่วๆ และเสียงลมพัดกิ่งไม้ไหวเบาๆ แสงไฟสลัวจากเสาไฟริมทางทอดเงายาวบนพื้น เมื่อเดินมาถึงประตูวัด หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น วัดแห่งนี้ไม่ใหญ่โตนัก แต่มีความเงียบวังเวงแปลกๆ ศาลาทำบุญอยู่ไม่ไกลจากประตูวัด แสงไฟประดับสีเขียวแดงกระพริบวูบวาบ บ่งบอกว่ามีงานศพกำลังตั้งอยู่ ขณะที่สมชายกำลังลังเลว่าจะเดินเข้าไปดูดีหรือไม่ เสียงหมาหอนก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นยาวห้วนชวนขนลุก ราวกับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์มองไม่เห็น เหงื่อเย็นผุดซึมที่หลัง ความทรงจำเกี่ยวกับเงาที่หายไปในกระจก และความเย็นยะเยือกจากร่างของลุงชัยเมื่อวานนี้ ผุดขึ้นมาในความคิด แต่เขาพยายามสลัดมันทิ้งไป ไม่มีอะไรหรอก ไม่ใช่อย่างที่คิดหรอก เขาพึมพำกับตัวเอง พลางรีบเดินผ่านศาลาที่มีแสงไฟระยิบระยับนั้นอย่างรวดเร็ว แต่แล้วหางตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง ร่างคุ้นตานั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกในศาลา ใต้แสงไฟสลัวสีเขียวแดงที่กระพริบไหววูบวาบ
ลุง ลุงชัย
สมชายเอ่ยเสียงสั่น เท้าที่กำลังจะก้าวผ่านไปชะงักกึก ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบและกลิ่นธูปที่ลอยมาตามลม ลุงครับผมเองสมชาย เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ขึ้น ผมไปรอที่เดิม แต่ไม่เห็นลุงมา เลยเป็นห่วง ลุงมาเฝ้าศพเหรอครับ ร่างนั้นยังคงนั่งนิ่งไม่ขยับ ไม่ตอบ แต่ความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมารอบๆ ทำให้สมชายรู้สึกเหมือนถูกน้ำแข็งก้อนใหญ่วางทับอยู่บนอก ภายใต้แสงไฟสลัว เขาเห็นใบหน้าของลุงชัยชัดขึ้น มันซูบซีดกว่าที่เคยเห็น ริมฝีปากเป็นสีเขียวคล้ำ ดวงตาที่เคยเปี่ยมด้วยชีวิตชีวากลับดูเลือนราง ว่างเปล่า นี่งานศพใครเหรอครับ สมชายถามอีกครั้ง น้ำเสียงสั่นเครือ คราวนี้ลุงชัยขยับ แขนที่ดูซีดเผือดค่อยๆยกขึ้น นิ้วที่เย็นเฉียบชี้ไปที่รูปถ่ายบนโต๊ะหน้าหีบศพ สมชายรู้สึกเหมือนขาของตัวเองหนักอึ้ง แต่ก็ค่อยๆ เดินตามนิ้วชี้นั้นไป เมื่อเขาเห็นรูปถ่ายชัดๆ หัวใจแทบหยุดเต้น รูปที่ใช้ตั้งหน้าศพ เป็นใบหน้ายิ้มแย้มของลุงชัย อะไรเนี่ย เสียงร้องหลุดออกมาจากลำคอโดยไม่รู้ตัว บ้าไปแล้ว นี่มัน นี่มัน สมชายหันขวับกลับไปที่เก้าอี้ แต่ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงความว่างเปล่าใต้แสงไฟกระพริบ และกลิ่นธูปที่โชยมาแรงขึ้น ความกลัวทะลักท่วมท้นจนแทบหายใจไม่ออก เขาวิ่งออกจากศาลาอย่างไม่คิดชีวิต ขาสั่นระริก เหงื่อเย็นไหลโซมกาย ภาพที่เห็นยังติดตาราวกับถูกสักไว้ในความทรงจำ สมชายวิ่งมาหยุดที่หน้าวัด หอบหายใจถี่ๆ พยายามสงบสติอารมณ์ หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ในหัวยังคงวนเวียนอยู่กับภาพที่เพิ่งเห็น รูปถ่ายของลุงชัยหน้าหีบศพ ขณะนั้นเอง มีเสียงคุยกันแว่วมา เขาเห็นชายสองคนในชุดกางเกงขาสั้นเสื้อยืดสีซีด ท่าทางคล้ายคนเฝ้าวัด กำลังเดินผ่านมา พวกเขากำลังสนทนากันด้วยน้ำเสียงจริงจัง เนี่ย ต่อไปต้องระวังให้มากเลยนะ พวกนักวิ่งนะ ชายคนแรกพูด ช่วงเช้าๆแบบนี้ พวกขี้เมามันกำลังกลับบ้านกันพอดี ขับรถซิ่งกันเหมือนผีเข้า จริงด้วย อีกคนพยักหน้าเห็นด้วย อย่างลุงชัยไง ขนาดแกวิ่งเส้นนี้มาตั้งนาน รู้เส้นทางดีทุกซอกทุกมุม ยังโดนชนเข้าให้ น่ากลัวจริงๆ พวกเมาแล้วขับเนี่ย สมชายยืนนิ่งค้าง ความทรงจำเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เขาเห็นเมื่อไม่กี่วันก่อนแล่นเข้ามาในหัว ภาพของร่างที่นอนนิ่งใต้ผ้าขาว เศษกระจกที่แตกกระจาย นั่นมัน ลุงชัย เสียงเขาสั่นเครือ ทันใดนั้นทุกอย่างก็เริ่มปะติดปะต่อ เงาที่หายไปในกระจกโค้ง ความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างของลุงชัย เสียงหมาหอนที่ผิดปกติ คำพูดประหลาดเรื่องผี และตอนนี้รูปถ่ายหน้าศพ แล้วที่ฉันวิ่งด้วยมาตลอดสองสามวันนี้คือใครกัน สมชายพูดกับตัวเอง น้ำเสียงสั่นเทา ถ้าลุงชัยตายไปแล้ว แล้วฉันวิ่งกับใคร ความกลัวและความสับสนทำให้เขาตัดสินใจวิ่งตามชายทั้งสองเข้าไปในวัด อย่างน้อยพวกเขาน่าจะรู้เรื่องของลุงชัยดี เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน สมชายตะโกนไล่หลัง พยายามวิ่งให้เร็วขึ้น แต่ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ ระยะห่างระหว่างเขากับชายทั้งสองกลับยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ราวกับว่าพวกเขากำลังเดินอยู่คนละมิติกัน เสียงฝีเท้าของเขาสะท้อนก้องในความเงียบ แต่เสียงฝีเท้าของชายทั้งสองกลับไม่มีเลย แม้แต่เสียงคุยของพวกเขาก็เริ่มเบาลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา ไม่ไม่นะ ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในอก นี่ฉันกำลังโดนผีหลอกอีกรอบใช่ไหม เขาหยุดวิ่ง หอบหายใจถี่ๆ ตัดสินใจว่าจะหันหลังกลับ ไม่น่าวิ่งตามเข้ามาในวัดเลย แต่แล้วเขาก็รู้สึกว่าที่ยืนอยู่ไม่ใช่ทางเดินในวัดอีกต่อไป สมชายกำลังยืนอยู่ในอีกศาลาหนึ่ง ห่างจากศาลาที่ตั้งศพลุงชัยไม่มากนัก ที่นี่ก็มีโต๊ะตั้งรูปหน้าศพเช่นกัน แสงไฟสีเขียวแดงกระพริบวูบวาบ ส่องให้เห็นพวงหรีดที่วางเรียงราย และกลิ่นธูปที่ลอยอวนในอากาศ หัวใจของเขาเต้นรัวแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้โต๊ะตั้งรูป ความทรงจำเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อสามวันก่อน ค่อยๆแจ่มชัดขึ้น เสียงเบรกดังเอียด แรงกระแทกรุนแรง ความมืดที่เข้าปกคลุม และเมื่อเขามองเห็นรูปถ่ายบนโต๊ะชัดๆ หัวใจก็แทบหยุดเต้น ในรูปเป็นใบหน้ายิ้มแย้มของชายหนุ่มในชุดข้าราชการ ใบหน้าที่เขาเห็นในกระจกทุกเช้า นั่นคือรูปของเขาเอง ไม่ ไม่ เสียงของเขาสั่นเครือ ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวค่อยๆปรากฏชัด ฉัน ฉันก็ตายแล้วเหรอ คำตอบปรากฏขึ้นในความทรงจำ ภาพของเขา และลุงชัยที่วิ่งอยู่ริมถนนในเช้ามืดวันนั้น เสียงบีบแตรดังลั่น แสงไฟหน้ารถที่พุ่งเข้าใส่ และความมืดมิดที่ตามมา สมชายและลุงชัยตายพร้อมกันในอุบัติเหตุเมื่อสามวันก่อน และวิญญาณของทั้งคู่ยังคงวิ่งอยู่บนเส้นทางเดิม ในเวลาเดิม ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกเช้าตรู่ เมื่อความมืดยังปกคลุมเมือง บนถนนเส้นเล็กๆหลังศาลากลาง นักวิ่งหลายคนมักจะเห็นภาพที่คุ้นตา ชายชราร่างผอมในชุดวิ่งสีเทา วิ่งเคียงข้างกับชายหนุ่มในชุดวิ่งสีดำ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะ และเสียงคุยกันแว่วมา เหมือนครูกำลังสอนลูกศิษย์เรื่องการวิ่งและการใช้ชีวิต บางคนเล่าว่าพยายามทักทาย แต่ทั้งคู่เพียงยิ้มให้แล้ววิ่งผ่านไป ไม่ทันได้สังเกตว่าฝีเท้าของพวกเขาไม่มีเสียงกระทบพื้น น้อยคนนักที่จะรู้ความจริง รู้ว่าเงาสะท้อนในกระจกโค้งมีเพียงถนนว่างเปล่า รู้ว่าทำไมหมาในละแวกนั้นถึงได้หอนเสียงหลงทุกครั้งที่พวกเขาวิ่งผ่าน และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ บนถนนเส้นนี้ยังคงเกิดอุบัติเหตุกับนักวิ่งอยู่เสมอ โดยเฉพาะในยามเช้ามืด เมื่อรถของคนเมาพุ่งออกมาจากความมืด และทุกครั้งที่มีคนตาย วิญญาณของพวกเขาก็จะลุกขึ้นมา สลัดความเจ็บปวดทิ้งไป แล้วเริ่มวิ่งตามรอยสมชายกับลุงชัย วิ่งไปบนเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ใต้แสงไฟถนนสีส้มที่สาดส่องความมืดมิดยามเช้าตรู่ไม่รู้จบ
ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของเราจนจบนะคะ ถ้าท่านชอบฟังเรื่องนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วย ขอบคุณค่ะ